ครับ มื้อนี้พ้อกันวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ พามาเบิ่งการออกดอกเห็ดบดหรือเห็ดลมป่านะครับ ต่อเนื่องหลังจากเมื่อวานนะครับ นำขอนขึ้นเรียงนะครับ หน่อเห็ดตุ่มเห็ดพัฒนาไปเป็นดอกเห็ดได้อย่างสมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้หัวเชื้อแบบแท่งนะครับ ร่วมกับไม้ยูคา ขนาดหน้ากว้างตั้งแต่ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ ปีนี้ใหญ่สุดคือ 5 นิ้ว ไม้ยูคาสดนะครับ ใช้ระยะเวลาในการบ่มเชื้อ 10 เดือนขึ้นไปนะครับ ในช่วงการบ่มมีการรดน้ำท่อนไม้นะครับ ทุก 5 วัน 7 วัน การออกดอกมีทุกขอนนะครับที่เราลงเชื้อ การออกดอกยาวนานถึง 1 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ผลงานจากปีที่แล้ว การออกดอกครบ 1 ปีนะครับ หลังจากให้ผลผลิตแล้ว 4-5 รอบนะครับ เทคนิคพิเศษที่เราแนะนำคือ นำท่อนไม้นะครับ ลงแช่ในน้ำที่ผสมเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ หรือน้ำตาลกลูโคสหรือกากน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เขาใส่เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลัง 1 ขวดนะครับ ผสมน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก่อนลงแช่ การออกดอกก็มีให้เห็นนะครับ ทุกท่อนที่เราบังคับการออกดอก โอเคครับ เป็นข้อมูลประจักษ์ชัดเจนนะครับ งานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเห็ดนะครับ การเก็บข้อมูลต่อเนื่องร่วม 10 ปีนะครับ สามารถขยายผลผลิตในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ โอเคครับ เป็นข้อมูลล่าสุดครับ จากสถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จครับ